นายกอิ๊ง บิ๊กปอสะดุ้ง สนธิล็อกเป้าสางแค้น สิบสี่ ปีลอบยิง ย้อนรอยคดีขุดตัวละครสำคัญ จากกรณีค่ะเมื่อวานนี้วันที่ เจ็ด ตุลาคมที่บริเวณบ้านเจ้าพระยาถนนพระอาทิตย์ได้มีการทำพิธีตักบาตรทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดและช่วงของการชุมนุม หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วัน ภายในงานช่วงหนึ่งค่ะ นายสนธิลิ้มทองกุลในฐานะอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้มีการกล่าวในงานรำลึกเหตุการณ์สลายการชุมนุมพันธมิตร โดยเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิค่ะได้มีการโพสต์คลิป ซึ่งก็มีการตัดเอาบางช่วงนะคะมาเผยแพร่ พร้อมกับมีการระบุข้อความว่าสนธิย้ำเตรียมยื่นข้อเรียกร้องให้รัฐบาลสามเรื่อง พร้อมตอบข้อสงสัยคดีถูกลอบสังหารด้วยกระสุน สองร้อย นัด สมัยลุงตู่อยู่ เก้า ปีทำไมไม่ยื่น ต้องมายื่นเรื่องให้กับอุ๊งอิ๊ง ฟังให้ดีสนธิมีคำตอบให้ โดยในคลิปค่ะ นายสนธิกล่าวว่า สิบหก ปีแห่งความหลัง แต่ไม่ใช่เพลงรักของสุรพลสมบัติเจริญ แต่เป็นความเจ็บช้ำน้ำใจที่พวกเราสะสมเอาไว้ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย มันไม่ใช่ยี่ห้อมันเป็นจิตวิญญาณเลยสำหรับคนที่รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แล้วก็คนที่ใช้ธรรมนำหน้า คือพูดแต่ความจริง ที่ผมยื่นข้อเรียกร้องให้กับรัฐบาลสามเรื่อง เรื่องแรกทำไมผมต้องยื่น ให้เขาให้ความเป็นธรรมกับผม เรื่องที่เขายิงผม สองร้อย นัด ทำไมสมัยลุงตู่ เก้า ปีถึงไม่ยื่น ทำไมพออุ๊งอิ๊งขึ้นมาถึงมายื่น ที่ผมไม่ยื่นกับลุงตู่ เพราะคนที่ยิงผมนั้นเป็นหนึ่งในสามปอนั่นเองเรื่องที่สอง ทำไมผมต้องยื่นเรื่องพม่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของชาติบ้านเมือง ผมต้องการที่จะฉีกหน้ากาก แล้วผมต้องการที่จะให้พรรคประชาชนพม่าได้รับทราบว่า ที่พวกคุณทำอะไรอยู่นั้น พวกเรารู้ทัน มีตรงไหนบ้างในกรุงเทพที่พ่อแม่พี่น้องอยู่ แล้วไม่เจอพม่าค้าขายบ้าง เรื่องที่สามที่ผมจะยื่นให้กับรัฐบาลชุดนี้คือคุณไม่ต้องมาตีโพยตีพายว่าทำงานหนึ่งเดือนจะไล่แล้วหรอ ผมยังไม่ไล่คุณ เพียงแต่ถามว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มันเป็นงานที่ทำงาน เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน ผมบอกเขาไปแล้วว่าคุณทำต่อไปเถอะ ผมจะใช้มาตรฐานของผม ซึ่งเป็นมาตรฐานพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย วัดคุณว่าคุณทำงานเรื่องนี้เป็นอย่างไร เรื่องนั้นเป็นอย่างไร แต่ผมบอกว่าผมมีเส้นแดงเส้นหนึ่งที่ผมขีดเอาไว้ พร้อมกับมีการฝากข้อความไปถึงนายกอุ๊งอิ๊งว่า คุณช่วยไปบอกพ่อคุณด้วยอย่าขายชาติขายแผ่นดินอย่ามาอ้างว่าเกาะกูดเป็นพื้นที่ทับซ้อนระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชามันไม่ได้ทับซ้อนเกาะกูดเป็นของประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณล้ำเส้นแดงนี้ออกมาผมสาบานว่าผมจะลงถนนถ้าผมลงถนนมีอยู่สองทางถ้ากูไม่ตายกูต้องชนะพี่น้องแต่ละคนรับได้หรือเปล่าครับอย่าไปยอมกับเรื่องที่มันผิดธรรมเรื่องอะไรยอมได้แต่เรื่องของการขายชาติขายบ้านขายเมืองและการฉ้อราษฎร์บังหลวงเรายอมไม่ได้พ่อแม่พี่น้องครับขอให้เชื่อขอให้เชื่อผมถ้าจำเป็นในอนาคตและผมจำเป็นต้องขึ้นเวทีบ่อยๆให้เชื่อผมเชื่อไปเลยฝีมือไม่ตกรอบภายหลังจากที่คลิปดังกล่าวค่ะถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนจำนวนมากนะคะเข้าไปแสดงความคิดเห็นสนับสนุนนายสนธิเช่นผมอีกคนหนึ่งที่จะยืนเคียงข้างพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยและลุงสนธิตลอดไปครับชาติไทยยังมีอะไรซึ่งคนดีพันธมิตรผู้มาถูกทางแม้จะต้องสู้อีกครั้งเราจะสู้เพื่อชาติไทยบ้านเกิดของเราลุยๆครับโดยส่วนใหญ่ค่ะก็เป็นการประกาศพร้อมที่จะลุยร่วมกับนายสนธิและพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจำนวนมากสำหรับการประกาศของนายสนธิครั้งนี้ค่ะก็สร้างความสะเทือนอย่างมากไม่ใช่เฉพาะนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเท่านั้นที่จะต้องเตรียมรับมือกับการเคลื่อนไหวของนายสนธิแต่การประกาศครั้งนี้ค่ะยังส่งผลกระทบไปถึงหนึ่งในสามปอที่ก็ประกอบด้วยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งก็ไม่รู้ว่าการพาดพิงในครั้งนี้ค่ะหมายถึงใครที่อาจจะเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ลอบยิงสองร้อยนัดนายสนธิเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยนับตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ค่ะก็เกือบจะ สิบห้า ปีแล้วของเหตุการณ์ซึ่งคดีนี้ค่ะก็ใกล้ที่จะหมดอายุความแล้วด้วยสำหรับคดีดังกล่าวค่ะสื่อผู้จัดการออนไลน์เคยมีการรายงานไว้ว่าหลังเทศกาลสงกรานต์ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในช่วงที่บ้านเมืองประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าพรกฉุกเฉินในรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาดำรงตำแหน่งผบ.ทบ.มีพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้นดำรงตำแหน่งผบ.ตร.เดือนเมษายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กำลังทหารของกองทัพยืนจังก้าพร้อมอาวุธเต็มพิกัดรักษาการตามจุดยุทธศาสตร์สำคัญภายในกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะตามสี่แยกที่มีสถานที่ราชการสำคัญสำคัญหนึ่งในนั้นก็คือสี่แยกบางขุนพรหมที่ก็ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์เพราะเป็นที่ตั้งของธนาคารแห่งประเทศไทยอีกทั้งก็อยู่ไม่ไกลค่ะจากกองบัญชาการกองทัพบกและบ้านพักสี่เสาเทเวศเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปีพ.ศ. สองพั พันห้าร้อยห้าสิบสอง ปฏิบัติการเย้ยอำนาจรัฐถูกกำหนดขึ้นที่บริเวณสี่แยกดังกล่าวขณะที่รถโตโยต้าสีดำทะเบียนวแหวนลอลิง แปดเก้า กรุงเทพมหานครขับผ่านสี่แยกบางขุนพรหมไปได้ราว ห้าสิบ เมตร รถกระบะสองคันปรากฏขึ้นพร้อมกับคนร้ายที่นอนราบอยู่ท้ายกระบะเงยตัวลุกขึ้นมาพร้อมอาวุธปืนสงครามในมือในท่านั่งยิงคล้ายคนที่ถูกฝึกฝนมาอย่างดีโดยรัวไปอย่างน้อย สองถึงสาม นัดพุ่งตรงไปที่รถโตโยต้าแล้วก็มีเสียงดังกึกก้องขึ้นสนั่น หลังจากปฏิบัติการเย้ยอำนาจรัฐจบลงเพียงไม่กี่วินาทีปอกกระสุนอาก้าจำนวน หกสิบสี่ นัดกระสุน เอช เค สิบเจ็ด นัด เอ็ม สิบหก อีก สาม นัดตกเกลื่อนถนนรวมทั้งกระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่ถูกยิงพลาดไปตกใส่รถประจำทางโชคดีที่กระสุนดังกล่าวไม่ทำงานทุกอย่างในบริเวณนั้นก็เงียบสงัดลงชั่วครู่หลังจากนั้นค่ะรถกระบะของคนร้ายก็ได้มีการเร่งเครื่องยนต์ไปตามถนนสามเสนมุ่งหน้าไปที่สี่แยกบางลำพูแล้วก็เงียบหายไปเพียงเสี้ยวอึดใจค่ะหลังจากนั้นก็ปรากฏชายร่างท้วมสูงใหญ่ใส่แว่นตาสวมเชิ้ตสีขาวแต่ทว่ากลับมีสีแดงฉานมีการเปิดประตูค่ะเดินลงมาพร้อมกับโทรศัพท์มือถือว่ากันว่ามีการโทรศัพท์ค่ะกลับไปยังออฟฟิศของสถานีโทรทัศน์ เอ เอช ที วี ด้วยประโยคเพียงสั้นๆว่าพี่ถูกยิงเขาก็คือนายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งสื่อในเครือผู้จัดการและสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม เอ เอส ที วี อีกทั้งค่ะยังสวมหมวกแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่ร่วมกันต่อสู้โค่นล้มระบอบทักษิณโดยถูกยิงค่ะระหว่างการเดินทางเพื่อไปออกรายการ Good Morning Thailand ที่สถานีโทรทัศน์ เอ เอส ที วี ซึ่งก็อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปเพียงราว หนึ่ง กิโลเมตรรายงานค่ะระบุว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกแต่จริงเพราะมีกล้องวงจรปิดค่ะถึง สองร้อยหก ตัวแต่ไม่สามารถตามจับกุมคนร้ายได้แม้แต่รายเดียวโดยผู้ต้องหาที่มีการลอบยิงนายสนธิลิ้มทองกุลค่ะประกอบด้วยคือจ่าสิบเอกปัญญาศรีเหราอดีตทหารหน่วยรบพิเศษศูนย์สงครามพิเศษซึ่งก็มีการหมายเหตุว่าเสียชีวิตแล้วสิบตำรวจโทวรวุฒิมุ่งสันติหรือว่านายอรรถพลปานทานเจ้าหน้าที่ศูนย์ข่าวบชปสช่วยราชการกรมสอบสวนคดีพิเศษและสิบเอกสมชัยปุณนาคสังกัดกองร้อยกองบังคับการกรมรบพิเศษที่สามค่ายเอราวัณจังหวัดลพบุรี สื่อผู้จัดการออนไลน์ค่ะมีการระบุอีกว่าเวลาผ่านไปหลายปีผู้ต้องหายังไม่ถูกจับกุมและยังไม่เข้ามอบตัวในขณะที่คดีค่ะก็เริ่มที่จะเงียบหายไปเรื่อยๆนายสนธิลิ้มทองกุลค่ะก็บอกว่าทำใจได้แล้วว่าคงเจ็บตัวฟรีแม้ตนเองจะรู้อยู่เต็มอกว่าเป็นฝีมือใครแต่ทว่าผู้มีอำนาจจับกุมกลับไม่ดำเนินการอะไร จนเป็นเหตุให้คดีความถูกตัดตอนลงแค่สามไม้จับผู้ต้องหาเท่านั้น อย่างไรก็ตามในส่วนของผู้ต้องหานั้นสื่อผู้จัดการออนไลน์ระบุว่า สิบตำรวจโทวรวุฒิดูเหมือนจะเป็นบุคคลเดียวที่จะสามารถเชื่อมโยงไปถึงตัวละครคนสำคัญหลายคนในคดีนี้ โดยเฉพาะความสัมพันธ์อย่างแนบแน่นระหว่าง สิบตำรวจโทวรวุฒิกับบุคคลในกลุ่มหนึ่งในสังกัดของ สิบตำรวจโทวรวุฒินั่นเองนั่นก็คือกรมสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งกลับมาเป็นใหญ่ได้ดิบได้ดีที่สามจังหวัดชายแดนใต้ หลังรัฐบาลใหม่ของพรรคเพื่อไทยขึ้นครองอำนาจ